สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะมาดูผล หวยลาวสูตรพิเศษกันสักหน่อยนะคะเนาะ ผลออกนะคะ สี่สองหกนะคะข้างล่าง ห้าสี่นะคะเนาะ อ่ะ ขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แอดให้วิ่งเด่นที่หนึ่งนะคะไม่มานะคะเนาะ ศูนย์ไม่มานะคะ เก้า ไม่มานะคะเนาะ ไปเข้าโซน สองกับ นะคะที่สองหกนะคะเนาะ แอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะ แอดไปเลือกที่ หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งหนึ่งและ สองสองนะคะเนาะ ไปอยู่ในชุดนี้นะคะ อ่ะขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ อ่ะแอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะ อ่ะนะคะ อ่ะนะคะ ไม่ได้เลือกให้เนาะที่สองหกนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันในวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะกับสูตรหวยลาวพิเศษกันนะคะ อ่ะ มาเริ่มดูกันสักหน่อยนะคะ อ่ะหวยลาวชุดแรกนะคะกับสูตรพิเศษเนาะ ชุดแรกนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เก้านะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ แปดเก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สามสี่นะคะ สามเก้านะคะ และสี่เก้านะคะเนาะ อ่ะ แอดขอเพิ่มเลขนะคะก็คือ สี่หกนะคะ สองห้านะคะ สองเจ็ดนะคะ หกสามนะคะ ห้าห้านะคะ และ สามห้านะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะในโซนนี้นะคะ อ่ะในชุดเด่นนะคะวันนี้ อ่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มที่ หนึ่งหกนะคะ อ่ะเพิ่มชุดนี้นะคะเนาะหนึ่งหก ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลติดเบิ้ลเบิ้ลไว้นะคะเนาะ อ่า มา เริ่มชุดแรกกันเลยนะคะ ในชุดวิ่งเด่นเนาะ ที่จะมานะคะ ติดอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเนาะ จะมีที่ศูนย์ที่หนึ่งและที่สองนะคะ อ่ะ ในโซนนี้ สองมีน้อยเนาะ ขอติดเบิ้ลที่ สองสองนะคะ สองสามนะคะ อ่ะหกสองนะคะเนาะ จะเป็นตัวเดิมนิดนึงนะคะเนาะ ที่จะมานะคะในโซนนี้ขอเลือกอยู่ที่ หนึ่งนะคะ และ สองเนาะ อ่ะเด่นหนึ่งรองสองนะคะชุดแรกนะคะขอเลือกเลยที่ หนึ่งหกนะคะ สองเจ็ดนะคะ ศูนย์เก้านะคะ สี่หกนะคะ ห้าสามนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ แอดเลือกให้ห้าชุดเนาะ มาดูชุดคัดเด่นนะคะ คัดเด่น แอดขอเลือกสามชุดนะคะวันนี้ ชุดแรกนะคะ หนึ่งหกนะคะ ห้าสามนะคะ อ่ะสองเจ็ดนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่ะนะคะ จะมีทั้งหมดสามชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะนะคะ วันนี้แอดคัดสามชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะ มาเจอกันในวันที่สิบเจ็ดนะคะ วัยวันพฤหัสเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรหนึ่งกันนะคะว่าจะใกล้เคียงกันมากแค่ไหนเนาะ มาดูสูตรหนึ่งนะคะ ชุดเก่านะคะ ก็ เนาะ ออกกันที่ สี่สองหกนะคะ อ่ะ แอดมีสามหกนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะเฉียดไปหนึ่งแต้มเนาะ ส่วน ห้าสี่สี่ห้าแอดไม่ได้เลือกให้นะคะมาอยู่โซนนี้เนาะ นะคะ เข้าชุดเด่นนะคะอ่ะชุดเด่นไม่มานะคะก็คือสามเนาะไปเข้าสองและชุดรองสี่นะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราเข้าชุดรองนะคะ ส่วนในสูตรแอดไม่ได้เลือกไว้ให้เนาะขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะ สายห้านะคะห้าสี่นะคะเนาะ อ่ะแอดไม่ได้เลือกให้ กับเพื่อนๆนะคะ ขออภัยจริงๆอ่ะมาเริ่มใหม่กันในวันนี้เนาะ ไม่ว่ากันนะคะ มาดูชุดแรกของสูตรที่หนึ่งกันเลยนะคะ ชุดแรกวันนี้นะคะมาโซนเก้าเนาะ เก้าแปดนะคะ เก้าเก้านะคะ เก้าศูนย์นะคะ และเก้าหนึ่งนะคะโซนศูนย์นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และศูนย์หนึ่งนะคะมาโซนสายหนึ่งนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ และหนึ่งหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ แอดขอเพิ่มเลขนิดนึงนะคะขอเพิ่มที่ สองห้า สองเจ็ดนะคะ ห้าสามนะคะและ ห้าห้านะคะเนาะ อันนี้แอดเพิ่มนะคะเนาะ อ่ะอีกชุดนะคะ หกสามนะคะ และ หกหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะแอดเพิ่มในโซนนี้นะคะ มา ชุดเด่นวันนี้นะคะติดอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะเนาะ ติดสองติดสามติดสี่นะคะ แอดขอเลือกในโซนที่ติด สองนะคะ และสี่นะคะเนาะ อ่ะเด่นนะคะเด่นชุดสองขอเลือกนะ สองห้า สองเจ็ดนะคะ สามห้านะคะ หกหนึ่งนะคะและ หกสามเนาะ อ่ะ แอดเลือกโซนนี้นะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ห้าชุดนะคะวันนี้เนาะ ในเลขเทียบนะคะ ตรงอยู่ที่ศูนย์เก้าเนาะ นะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะคะ อ่ะที่ตรงกันนะคะเนาะ นอกนั้นไม่ตรงเลยนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามชมคลิปหวยลาวนะคะ เนาะ อ่ะวันนี้เราจะมา สรุปเพียงเท่านี้นะคะเนาะให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปนะคะสูตรลาวหนึ่งและ สูตรลาวพิเศษนะคะ อ่ะวันนี้แอดก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะให้เพื่อนๆได้รับชมมาเจอกันในวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะ หลังหวยรัฐบาลนะคะ กับหวยลาวเนาะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยทุกท่าน อ่ะ ช่วงนี้นะคะเนาะ อาจจะมีการฉีดวัคซีนก็ เพื่อนๆก็ไปป้องกันกันนะคะเนาะฉีดวัคซีนนะคะ ขอท่านโชคดีสวัสดีค่ะ